อันดับแรกกราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมก็ เอ่อวันนี้ก็จะเป็นงานแถลงการเอ่อแถลงการทางในเรื่องของผลกระทบต่างๆที่ศิลปินของเราในคลิปเมื่อกี้นะครับผมที่เราแบบว่าเอ่อเหมือนเหมือนแสดงถึงว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ได้แก้ไขปัญหารวมรวมถึงในเรื่องของการที่ว่าเอ่อในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างต่างๆขององค์กรภายในบริษัท idolfactory ครับ
ครับผม จากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับได้มีการ อัปโหลดคลิปแถลงการโดยศิลปินนะครับผม ทางเราอะครับตั้งแต่ได้รับทราบเรื่องนี้มานะครับก็มีการ take action โดยการที่ปรึกษา เกี่ยวกับข้อกฎหมายแล้วก็คดีความต่างๆนะครับผ่านทางทนายความนะครับโดยทันทีที่ทราบเรื่องนะครับไม่ได้มีการนิ่งนอนใจแต่อย่างไรนะครับผมแต่ด้วยมันเป็นเรื่องของ สิทธิส่วนบุคคลของนักแสดงนะครับซึ่งเราจะไม่ไปก้าวล่วงในส่วนนั้นนะครับเราจะดูแล ป้องกันปกป้องนักแสดงในส่วนของ การละเมิดนะครับการ คุกคาม แล้วเราตั้งใจจะทำอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แล้วเมื่อทันทีที่เราทราบว่ามีแฟนคลับต่างชาติถูกรีดเอาทรัพย์ นะครับเราได้มีการติดต่อกับทนายความทางด้านต่างประเทศนะครับเพื่อ ศึกษาหาแนวทางกฎหมายนะครับเพื่อที่จะติดตามตัวผู้กระทำความผิดมารับโทษ ให้ได้ครับผม
ครับผมในส่วนของการเอ่อปรับเปลี่ยนโครงสร้างขององค์กรในภายในบริษัท idolfactory นะครับผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนหลักๆครับผมหลังจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะครับผมคือในเรื่องของการเอ่อผู้จัดการฝ่ายดูแลและพัฒนาศิลปินครับผมเราจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับมาดูแลในฝ่ายนี้นะครับเพื่อจัดการประสิทธิภาพต่างๆของบริษัท idolfactory นะครับผมให้เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมีคุณภาพมากขึ้นและดียิ่งขึ้นครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเริ่มถามคำถาม ได้เลย
เอออยากจะถามอะค่ะเรื่องความปลอดภัยตรงนี้เข้ามาดูแลเมื่อไหร่สำหรับทีมงานใหม่อะค่ะที่เข้ามาดูแลตรงนี้เพราะเห็นว่า เด็กๆน่าจะโดนกันมาสักพักแล้วเรื่องการติดตามหรือเปล่าคุกคามรวมถึงมีบางคนที่โดนขู่ทำร้ายด้วยตรงนั้นค่ะ
ครับผมในส่วนนี้ครับก็คือ ทางด้านของการกฎหมายครับถูกเริ่มต้นไปแล้วครับ
อืม
นะฮะ การแจ้งความการดำเนินคดีหรือการปรึกษาทางด้านกฎหมายถูกเริ่มต้นมาสักระยะหนึ่งแล้วครับแต่ทีเนี้ยก็คือมันถูกวางแผนด้วยความที่มันเป็นเรื่องของส่วนสิทธิส่วนบุคคลของแสดงครับเรายังไม่ได้อยากที่จะรีบร้อนที่จะออกมาพูดเพราะเพราะมันจะกระทบกับสิทธิส่วนบุคคลของน้องนะครับผม
อืม
ครับแล้วหลังจากนี้ไปก็คือ ทีม ผู้ผู้ดูแลศิลปินนะครับผมจะเข้ามาทีมใหม่จะเข้ามาก็คือมาดำเนินการต่อประสานงานต่อกับทีมกฎหมาย
อืมอืม
ครับที่รับการแต่งตั้งขึ้นมาครับ
ครับ
อืม
สวัสดีครั้งครับ
สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เริ่มเริ่มที่พี่เชนก่อนนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกนิดนึงที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยตามที่ได้เห็นคลิปแถลงเมื่อกี้ทางค่ายได้รับรู้อะไรตอนไหนครับ
ก็ ทันทีครับที่ทางค่ายครับได้ทราบเรื่องจากที่น้องมาแจ้งนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ขึ้นแล้วก็เป็นความรู้สึกว่าตกใจ ครับตกใจที่ทำไมถึง คุกคามกันได้ขนาดนี้นะครับซึ่งปกติแล้วการติดตามศิลปินในแบบของการที่รักชื่นชอบในผลงานจะไม่ทำถึงแบบนี้เลย นะครับผมเราก็รู้สึกตกใจมากๆก็ พอทราบเรื่องก็มีการติดต่อ ผู้มีความรู้ทางด้านของกฎหมายนะครับทนายความต่างๆมีการปรึกษาหารือต่างๆครับผม
ตอนนั้นตอนที่ที่ที่ได้เห็นคลิปทางทางคุณที่ปล่อยคลิปเขาได้มาติดต่อทางค่ายหรืออะไรไหมครับพี่พี่เชน
คือต้องบอกช่วงนั้นเป็นช่วงที่บินไปต่างประเทศนะครับผมแล้วทันทีที่ landing เราก็ เห็นหมายถึงว่าน้องน้องได้รับทราบนะครับแล้วน้องก็มามาแจ้งกับที่เรา ครับผม
ตอนนั้นตอนที่คุณปล่อยคลิปเขามีทราบวัตถุประสงค์ของเขาไหมครับว่าในการที่เขาจะปล่อยปล่อยคลิปอันนี้เป็นเป็นเพราะว่าอะไร
พอทันทีที่เราทราบเรื่องครับแล้วแล้วเราก็มีความเราก็ได้ เห็นข้อความว่าเอ้ยมีแฟนคลับพยายามติดต่อ แจ้งกับเรามาอะไรเงี้ยเราก็มีการติดต่อกลับไปก็ถึงเพิ่งทราบเรื่องว่า เขาถูกขูดรีดเอาทรัพย์
อือฮึ
ครับผม
เซนเป็นไงบ้างครับจากที่หลังจากที่ได้เห็นคลิปของน้องที่ถูกปล่อยออกมา
จริงๆอันดับแรกเลยก็คือแบบว่าเป็นห่วงก่อนครับเป็นห่วงในเรื่องของสภาพจิตใจของน้องเองในส่วนนี้จริงๆก็หลังจากที่ได้เห็นคลิปพร้อมกับเอ่อพี่เชนเองนะครับแต่ว่าพี่เชนจะได้เห็นก่อนแล้วผมตอนนั้นผมกลับมาจากงานเหมือนกันก็พอเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็รู้สึกว่าแบบอันดับแรกเป็นห่วงน้องมากว่าแบบสภาพจิตใจน้องจะเป็นยังไงผลกระทบนี้จะเป็นยังไงหรือแม้แต่ว่าความปลอดภัยที่อยู่อาศัยในปัจจุบันของน้องว่าเราจะต้องแบบเออมาร่วมกันแก้ไขยังไงเพื่อให้น้องปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกเป็นห่วงน้องมากๆครับ
มีมีโอกาสได้ติดต่อกับคนที่คุณต้นเรื่องในการปล่อยคลิปไหมฮะมีเขาได้มีติดต่อกลับมาทางค่ายไหมฮะเซน
จริงๆทางทางต้นเรื่องไม่ไม่ได้ติดต่อมา
ทาง ตัวเรื่องไม่ได้ติดต่อมาครับแต่แต่เราให้ให้ทีมงานของทางบริษัทนะครับที่พูดเจรจาภาษาต่างต่างชาติได้ครับที่พูดต่างภาษาต่างประเทศได้ก็คือมีการติดต่อกลับไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยครับก็ทางแฟนคลับก็ไม่โอเคเหมือนกันที่ถูกคุกคามหนักขนาดนี้นะครับว่าน้องต่างชาติแฟนคลับก็พยายามที่จะแจ้งว่า
ครับผมใช่
เราควรจะต้องแก้ไขปัญหายังไงอะไรเงี้ยเพราะเขาถูกกระทำมาแบบนี้เหมือนกันแล้วเขาก็เป็นห่วงน้องทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยพอรู้ว่ามันเกิดต่าง เกิด เหตุการณ์ขู่รีซาวที่ต่างชาตินะครับผมก็มีการติดต่อสำนักงานกฎหมาย
ครับ
ของต่างชาติทันทีว่าในลักษณะแบบนี้รูปแบบของกฎหมายจะทำอะไรยังไงได้แบบแบบไหนบ้างซึ่งก็มีการพูดคุยคร่าวๆถึงวิถีทางในการติดตามเรียบร้อยแล้วครับแต่นั้นเป็นในส่วนของกฎหมาย
ใช่ครับ
ก็คืออยากจะให้เป็นในส่วนของทีมกฎหมายดูแลในจุดนี้ครับผม
ใช่ครับ
ในส่วนของสภาพจิตใจของน้องมีโอกาสได้พูดคุยกับน้องเบื้องต้นเป็นไงบ้างครับพี่เชน
ทุกวันนี้ครับน้องอยู่ด้วยความกังวลครับแต่เราก็พยายามที่จะให้กำลังใจกันนะครับน้องก็ตอนนี้ก็คือมีการยังไงพูดเราขออนุญาตแบบยังไม่ได้เจาะลึกเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของน้อง
ครับ
ครับผมแต่ก็คือมีการให้กำลังใจกันเพื่อนในค่ายต่างๆเนี่ยครับก็มีการให้กำลังใจกันอยู่ตลอด
จริงๆเรามีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมฮะหลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเซน
จริงๆในคร่าวๆครับเรามีการปรับโครงสร้างก่อนเลยอันดับแรกก็คือเหมือนกับว่าเราจะมีแบบว่าผู้จัดการครับผมฝ่ายดูแลศิลปินเองนะครับผมแล้วก็พนักงานศิลปินเนี่ยมีเรียกว่าทีมใหม่ที่จะมาแบบว่ามาช่วยดูแลมาช่วยดูแลกันครับเรียกว่าเรียกว่าเป็นเพิ่มมากกว่าเพิ่มมากกว่าครับผมที่จะมาร่วมแบบว่าดูแลในฝ่ายในจัดการตรงนี้ให้แบบว่าครอบคลุมยิ่งขึ้น
เพิ่ม แล้วก็เพิ่มปริมาณ เพิ่ม เข้ามา ให้ครอบคลุมและทั่วถึงเพราะมือ
ใช่ครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับเพราะว่ามีในในในปีถัดไปปีต่อไปครับเราจะมีแบบนักแสดงหรือผลงานมากยิ่งขึ้นแล้วทีเนี้ยตัวเชนเองมองว่าตัวคนเดียวน่าจะไม่ไหว
ครับ ครับ
แล้วนะครับกับดูแลน้องทั้งหมดขนาดนี้
ใช่
ก็เลยเลือกที่จะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง
ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งซึ่งโครงสร้างจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับเพราะด้วยความว่าจากทุกคนรู้กันว่าบริษัท idolfactory เนี่ยไม่ได้มีแค่ในฝ่ายของดูแลศิลปินอย่างเดียวแต่ว่าเรามีฝ่ายของคอนเทนต์ของละครด้วยซึ่งในการดูแลจัดการเองนะครับผมเราก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่าให้แบบเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมทั้งสองฝั่งเองให้มีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ป้องกันปัญหาที่จะเกิดให้แบบว่าในอนาคตเองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ที่จริงก่อนหน้านี้ค่ายเคยตระหนักไหมว่าอาจอาจจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับนักแสดงในค่ายเคยมีมาตรการอะไรระวังไว้ไหมฮะในการ
จริงๆเราเราเราตระหนักกันตลอดอยู่แล้วครับในในเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ตัวตัวส่วนตัวผมเองก็เป็นศิลปินด้วยเรารู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์พวกนี้ไม่ดีแน่นอนถ้าเกิดขึ้นกับแบบตัวบุคคลตัวศิลปินเองแต่ว่าในในคร่าวๆคือเรามีการป้องกันในเบื้องต้นในการจัดการเองคร่าวๆแต่ว่าในเหตุการณ์นี้เองเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเอ่อเรียกว่าล่วงล้ำในเรื่องของการที่แบบแอบถ่ายไปจนถึงห้องคอนโดเลยเราก็เลยแบบว่าในปัจจุบันเนี้ยเราก็เลยหาพยายามที่จะแบบป้องกันและแก้ไขให้แบบว่าครอบคลุมมากขึ้นครับ
นั่นแสดงว่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของค่ายในครั้งนี้ก็มีผลมาจากผลกระทบมาจากคลิปตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าต้องต้องเรียนแจ้งแบบนี้ครับว่าเรามีแผนมาแล้วอะฮะเพราะว่าด้วยด้วยจำนวนของเขาเรียกอะไรคอนเทนต์ที่จะต้องมีมากขึ้นแล้วก็น้องๆแสดงที่ recruit เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับผมมันมีการเตรียมอยู่แล้วแล้วเพื่อที่จะมาแบบมาปรับเปลี่ยนโครงสร้างแล้วพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็เลยว่าเราอะก็คิดไม่ผิดแล้วที่
อืม
เตรียม
เราจะปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ภายในองค์กรครับผม
ครับ
มันรู้สึกว่าแบบมันช้าเกินไปหรือเปล่าคะในการที่หลายๆหลายคนบอกว่าเอ้ยมาตรการของเราหรือการดำเนินการของเราเนี่ยมัน ดูช้าเกินไปหรือเปล่าในการที่จะออกมาแบบทำในส่วนของตรงนี้อะไรเงี้ยทางพี่เชนกับน้องเซนมองว่ายังไง
ในเรื่องของ สิทธิส่วนบุคคลของน้องครับเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาครับ ทางเรามองว่าอะไรที่ไม่ไม่ควรที่ต้องออกมาพูดหรือออกมาชี้แจงต่อหน้าสื่อสาธารณะอย่างเงี้ยครับควรจะต้องให้เก็บเป็นการในส่วนของการที่นักแสดงเป็นคนตัดสินใจว่าจะพร้อมหรือยังอะไรเงี้ยครับเพราะเราคงไม่ก้าวล่วงไปในสิทธิส่วนบุคคลของนักแสดงครับผม
ใช่ครับ
จากปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับ
รวมถึงว่าในเรื่องของกฎหมายด้วย เพราะว่าในในเรื่องของคดีเองกฎหมายเองในการที่ผลกระทบบางอย่างที่พูดกับสื่อเลยอาจจะส่งผลกระทบต่อแบบทางคดีเอง ซึ่งในส่วนนี้ครับผมก็เป็นในเรื่องของทางทีมกฎหมายเอง แล้วก็ทางแบบส่วนของน้องเองอย่างที่บอกครับว่าเราพูดคุยกับทั้งทีมกฎหมายเองนักแสดงเองแล้วเราเคารพทุกการตัดสินใจของน้องเองด้วย แล้วก็จัดการปัญหาเนี้ยออกมาให้แบบว่าในช่วงเวลาที่แบบเราเรามีการพูดคุยกันแล้วให้แบบว่าจัดการให้ดีที่สุดในณเวลานี้ครับ
ในส่วนหนึ่งปฏิเสธไม่ได้แฟนคลับค่อนข้างจะมีมีคอมเมนต์มาถึงค่ายว่าเอ็กออก
ครับ
acting ช้าไปในการที่จะตอบแก้ปัญหาของน้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอย่างที่บอกอะครับจริงๆตั้งแต่วันแรกที่เรารู้เหตุการณ์นะครับผมในช่วงแบบในวินาทีแรกเลยเราพยายามแก้ไขปัญหาแล้วเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับเราพยายามจัดการกับปัญหาทันทีแต่อย่างที่บอกครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันว่าว่าในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ว่าในเรื่องของการที่แบบว่าในเรื่องสิทธิของน้องการเคารพการตัดสินใจของน้องเองฉะนั้นในส่วนของนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างที่บอกครับสิ่งที่สำคัญมากคือคำว่าจิตใจของน้องซึ่งเราเองครับก็คำนึงถึงตรงนี้มันเลยไม่ใช่ว่าเราอ่ะไม่ออกมา take action หรือว่าเรานิ่งนอนใจจริงๆเราไม่ได้นิ่งนอนใจครับเราพยายามจัดการตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้รู้ข่าวนี้เลยครับ
ค่ายกังวลถึงกระแสเอาแน่นอนน้องมีชื่อเสียงมากกังวลถึงกระแสความมีชื่อเสียงของน้องจะมีผลกระทบไหมฮะกับกับกับกรณีนี้กับคลิปตัวนี้
ไม่ถึงกระทบกับค่ายใช่ไหมครับ
กระทบกับค่ายและกระทบกับตัวน้องเองด้วยถึงกระแสความนิยมในตัวน้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆในในส่วนนี้ครับผมเราเราเข้าใจในส่วนของนี้แต่ว่าในส่วนหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่าในเรื่องของแบบว่ากระแสเองหรือว่าในเรื่องของค่ายเองคือจิตใจของน้องครับ
ความรู้สึก
เราเลยเลยให้ความสำคัญกับในเรื่องของจิตใจของน้องความรู้สึกของน้องเนี่ยมากกว่าเราไม่ได้มองว่าตรงนี้ว่าเออในเรื่องของกระแสเราจะต้องแบบทำเพื่อกระแสนู่นนี่นั่นอะไรเราไม่ได้มองตรงนั้นจริงๆครับเรารู้สึกว่าน้องน้องสำคัญกว่าจริงๆใช่อย่างอย่างที่บอกครับอย่างวันเนี้ยในการที่แถลงข่าวเองก็มีการพูดคุยกับน้องว่าในเรื่องของสภาพจิตใจของน้องเองว่าพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าในเรื่องของน้องว่าแบบว่าในทิศทางการตัดสินใจของน้องว่าน้องโอเคแค่ไหน ประมาณนั้นครับ
น้องยังมีผลงานอะอะไรต่อจากนี้กับอะไรกับค่ายอยู่ที่ยังค้างอยู่บ้างไหมครับที่ยังต้องทำอยู่ต่อไป
จริงๆในส่วนของงานกับน้องนะครับเรายังดำเนินการตามปกติครับมีการจัดการตามปกติในส่วนของงานของในอนาคตเองก็มีการแบบพูดคุยกันครับจะเป็นเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของอนาคตมากกว่าแต่ว่าในเรื่องของการจัดการดูแลศิลปินการทำงานกับน้องยังเป็นไปตามปกติทุกอย่างครับผม
อืม
จะเพิ่มมาตรการในการดูแลมากขึ้นไหมครับในในการดูแลน้องเรื่องความปลอดภัยหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่
จริงๆอาจจะมีมีมาตรการมากขึ้นครับแต่ว่าในในในเบื้องต้นนะครับอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าการที่เรามีมาตรการแต่มาตรการมันต้องอยู่ภายใต้การเคารพสิทธิ์และเรียกว่าของสิทธิ์ของมนุษยชนเองสิทธิ์ของน้องเองในการแบบว่า
อืม
ใช้ชีวิต
ของใช้ชีวิตของน้องเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นมีการแบบว่าตั้งขอบเขตมากขึ้นแต่ในส่วนของว่าทางศิลปินเองนักแสดงเองรู้สึกว่าเขาเขาแบบว่า secure กับตัวเองหรือว่าไม่ secure เองในเรื่องของกฎระเบียบที่เราตั้งให้อันเนี้ยเป็นส่วนให้น้องตัดสินใจแล้วว่าน้องรับได้ไหมในส่วนนี้พร้อมไหมที่จะให้เราร่วมแก้ไขปัญหาในส่วนส่วนนี้เพราะอย่างที่บอกครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือเคารพการตัดสินใจและทุกแบบว่าเอ่อมุมความคิดต่างๆของน้องเองครับ
ในเรื่องการของการดำเนินคดีตอนนี้มันมันเป็นการดำเนินคดีในภายในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศด้วย
อันนี้ในส่วนของข้อกฎหมายอะครับก็คือทาง ทางทีมกฎหมายทนายครับขอแบบจัดการเอง
อืม
โดยที่ทางค่ายก็คือเป็นหน่วย
ใช่ครับ
support อะครับผมครับ
ตอนนี้ทางค่ายพอรู้ไหมครับว่าการดำเนินการไปถึงขั้นไหนอะไรอะไรยังไงที่พอจะ
ใช่ครับ
ก็จากที่
ให้ข้อมูลกับสื่อได้
ครับผมที่คุณทนายเรียนแจ้งมาครับก็คือมีการเขาเรียกอะไรครับแจ้งความร้องทุกข์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนก็กำลังจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
เมื่อคือปฏิเสธไม่ได้ว่าต้นตอของของคลิปตัวนี้มันมาจากแฟนคลับต่างประเทศเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้การที่จะใช้กฎหมายไทยไปไปยังแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศนี่มันสามารถยังไงฮะมันจะต้อง
อ๋อเราใช้สำหรับกฎหมายต่างประเทศอะครับสำหรับแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศเราใช้ทีม
ขั้นตอน
สำนักงานกฎหมายต่างประเทศครับใน local ของประเทศนั้น
ใช่ครับคือตอนนี้เรามีเราไม่ได้มีแค่เพียงภายในประเทศไทยครับเรามีการติดต่อกับทางเอ่อ local ในประเทศนั้นๆที่แบบว่ามีเอ่อเรียกว่าทางแบบละเมิดในสิทธิ์ตรงนี้แล้วเราจะใช้ทางกฎหมายเนี่ยในการที่ตามหาเองและจัดการที่จะเอาผู้ที่แบบว่ากระทำความผิดเนี่ยมารับโทษเองเรามีการติดต่อสำนักงานกฎหมายทั้งสองประเทศครับ
งั้นแสดงว่ามีการดำเนินการเป็นคู่ลักษณะคู่ขนานไปพร้อมๆกันทั้ง
ใช่ครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
สองส่วนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
ใช่ครับ
ครับผม
คือในคลิปน้องบอกว่าอยากจะเอาดำเนินคดีความให้ถึงที่สุดแต่ถ้าในที่สุดแล้วทางทางคนต้นเรื่องเข้ามาขอเจรจาหรือยอมความหรือว่าอะไรก็แต่ค่ายจะมีแนวทางที่ยังไง
ไม่มีการเจรจาและการยอมความเด็ดขาดครับ
ว่ากันไปตามกฎหมายครับ
เขาต้องได้รับโทษให้ถึงที่สุดครับเพราะในส่วนนี้อย่างที่บอกครับว่าไม่มีใครที่ควรจะเจอเหตุการณ์นี้และสิ่งที่เขาทำเองเป็นสิ่งที่ผิดคนที่ผิดควรได้รับโทษครับ
จริงๆแล้วอย่างสถานที่เนาะเป็นแบบที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นแบบเคสที่ถูกจับได้มันจะแบบเหมือนอย่างนักแสดงในค่ายเลยที่แบบโดนคุกคามอะไรพวกเนี้ยตรงเนี้ยค่ะทางค่ายคิดว่าแบบจะดูแลได้ขนาดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะมีเคสที่แบบยังจับไม่ได้หรือว่าอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ครับ จริงๆอย่างที่บอกในเบื้องต้นเนาะมัน
ในส่วนของเคหสถานนะครับคือ
อืม ครับ
ต้องยอมรับก่อนว่ามันคือพื้นที่ส่วนบุคคลพื้นที่ส่วนตัวนะครับผมเราพร้อมเข้าไปจัดการให้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับของแต่ละท่านแต่ละคนก็จะ
ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรอะครับ
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับในในเรื่องตรงนี้อย่างที่บอกว่าเราตั้งกฎตั้งเอ่อการแก้ไขมาตรการการป้องกันขึ้นมาแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีการพูดคุยกับศิลปินทุกๆท่านนะครับไม่ใช่แค่เพียงว่าน้องคนเดียวก็ศิลปินทุกๆท่านในค่ายเองว่าพร้อมที่จะแบบว่าร่วมร่วมจับมือกันในเรื่องของมาตรการนี้หรือเปล่าหรือว่าพร้อมให้เราเข้าไปแก้ไขในมาตรฐานนี้หรือเปล่า
มาได้ ครับผม
แล้วในส่วนนี้ครับมันก็เป็นในส่วนของเรื่องของสิทธิของแบบว่าบุคคลด้วยว่า เราพร้อมได้ไหมเพราะว่าในส่วนนี้ครับอย่างที่บอกว่าเคหสถานเองที่อยู่อาศัยเองหรือในส่วนนี้มันคือแบบทุกอย่างเป็นเรื่องของส่วนบุคคลหมดเลยจริงๆแม้แต่ค่ายเองอะครับผมเราก็เคารพในเรื่องของในส่วนส่วนนี้เลยต้องเป็นการที่พูดคุยกับน้องและได้รับการยินยอมจากน้องก่อนว่าอนุญาตให้เราเข้าไปแบบว่าจัดการอนุญาตให้เราไป support ซึ่งแน่นอนถ้าน้องแบบว่าไม่ว่าจะเป็นร้องขอมาหรือเราเสนอไปเราพร้อมที่จะ support เสมอครับ
ตอนนี้น้องมีการร้องขอมาบ้างยังฮะในเรื่องของการช่วยดูแล support ตรงนี้
จริงๆมีการพูดคุยกันมากกว่ามีการพูดคุยกันคร่าวๆครับผมแต่ว่าตอนนี้อาจอาจจะยังอืม
ไปพูดกันพูดคุยครับ ตอนนี้ point point ตอนนี้จะอยู่ที่การติดตามผู้ทำความผิด
ใช่ครับ
ตรงในส่วนนี้
เป็นเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่า
ตอน ตอนนี้แนวทางเจอตัวที่คาดว่าจะเจอตัวเร็วๆนี้ไหมฮะ
อ่าตอนนี้มี
อืม
solution ในการเข้าใกล้ตัวครับต้องบอกแบบนี้
ครับ
แต่จะสามารถทำได้
ใช่ครับ
คล่องหรือ flow หรือทำได้ประมาณไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งครับผม
ใช่ครับแต่ในเบื้องต้นในในส่วนของค่ายเองก็จะพยายามแบบว่าจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดคือเราเราพยายามเร่งทุกอย่างครับพยายามทำให้ได้เร็วที่สุดจัดการให้ได้แบบว่าว่องไวที่สุดแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันอยู่ในแบบเรียกว่ากฎระเบียบหรือว่าในเรื่องของกฎหมายอีกทีหนึ่งเหมือนกันใช่ครับ
อันนี้นอกจากแบบนอกจากน้องเอ่อมีน้องคนอื่นๆที่แบบเป็นกังวลเรื่องนี้ไหมคะว่าหมายถึงน้องคนอื่นๆในค่ายเนอะ
ครับ
มีแบบว่าเรียกคุยกันทั้งหมดไหมคะว่าเออด้วยด้วยแบบเป็นสถานที่ส่วนตัวของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะมีกังวลกันเพิ่มเติมไหมคะ
จริงๆเรามีการพูดคุยเนาะพูดคุยกับน้องจากทางค่ายใช่
ในส่วน คุยแต่มันจะไม่ได้เรียกแบบทั้งหมดนะครับจะเพราะว่ารวมตัวกันทั้งหมดก็คงน่าจะยากครับมีการแบบพูดคุยเป็นแบบทีละกลุ่มทีละคนอะไรเงี้ยมากกว่าครับ
ใช่ครับ รายบุคคลมากกว่า ครับ
ค่ายกังวลถึงเรื่องคลิปที่มันจะมีมากกว่านี้ไหมฮะ
จริงๆก็กังวลครับอย่างแต่อย่างที่บอกไปว่าในส่วนของกังวลเนี่ยกังวลในเรื่องของสภาพจิตใจของน้องมากกว่าว่าในส่วนของนี้คือจากที่แบบว่าเราเราเราเห็นคลิปในส่วนนี้มาเห็นรูปที่ปล่อยออกมาเองเราเองยังรู้สึกว่าเรากังวลเองหรือว่าถ้าแบบในเหตุการณ์เนี้ยที่เกิดขึ้นเองน้องเขายิ่งยิ่งเป็นน้องของเราเองอะครับผมเราเราก็รู้สึกว่าเรายิ่งเป็นห่วงเขามากๆว่าเราก็กลัวว่าในในส่วนเนี้ยมันจะกระทบกับจิตใจเขาในส่วนนี้เองเราเราถึงกับขั้นแบบ ปรึกษาน้องเองถามว่าพร้อมไหมที่จะแบบว่าในในส่วนของนี้ว่า
ครับ
เออในการทำงานแบบพักจิตใจก่อนไหมอยากให้แบบดูแลช่วงจิตใจก่อนอะไรก่อนเองเราเรามีการพูดคุยแล้วก็ดูแลทั้งในส่วนของทางกฎหมายเองแล้วเราก็พยายามที่จะดูแลในส่วนของจิตใจน้องมากๆเหมือนกันครับ
อ่า แล้วอย่างนี้น้องเอ่อด้วยความที่แบบตอนนี้น้องน่าจะมีงานอีกหลายๆส่วนเนอะอันนี้คือน้องจะขอพักคือไปก่อนหรือว่าอย่างนี้น้องจะสามารถที่จะยังออกงานได้ตามปกติค่ะ
ครับ
อ่าน้องแจ้งกับเชนโดยตรงที่มีการพูดคุยนะครับน้องบอก
ครับ
ยังพร้อมสู้และพร้อมทำงานอยู่แต่แบบตอนนี้มีพี่ๆแฟนคลับให้กำลังใจเข้ามาเยอะมากๆน้องยังแบบ
ครับ
สู้ต่อไปได้แล้วก็ฝากขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนมาเลยครับว่าให้กำลังใจต่างๆเข้ามาน้องก็คือยัง ยังสามารถทำงานต่อได้ครับผม
สุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
ทางค่ายมีอะไรที่อยากจะพูดถึง คนที่แบบว่าพยายามจะมาคุกคามลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของศิลปิน อาจจะเป็นด้วยความรักหรือความชื่นชอบหรืออะไรก็แล้วแต่
อาจจะพูดแบบรุนแรงเลยก็ได้นะคะจะได้รู้สำนึกกันซะบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆในเบื้องเบื้องต้นนะครับ ผมถ้าอยากบอกกับ เหล่าโจรแล้วกัน ขออนุญาตใช้คำว่าโจรเอง
เราจะ
<laughs> เราโจร
แล้วจุ
คือในสิ่งนี้ครับ มันเป็นคือดาราครับ ดาราเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน เราก็มีหัวใจ เราก็มีความรู้สึกเอง ในส่วนของแบบการที่แบบเข้ามาคุกคามในทุกๆทาง ไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะเป็นทางคลิปวิดีโอแบบนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้การใช้ชีวิตเองในทุกๆส่วนในการคุกคามนะครับ เราทุกคนเราเป็นมนุษย์ เรา ก็อยากที่จะแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราอยากอยากใช้ชีวิตที่ดี หรือว่าเราก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่พร้อม ในบางช่วง หรือในช่วงเวลาที่เราอ่อนแอเอง หรือเรารู้สึกไม่โอเคเอง เราก็อยากบอกทุกคนว่า เราดาราคนหนึ่งเราไม่ใช่คนที่เข้มแข็งได้เสมอหรอกครับ แต่เราก็มีหัวใจเอง แล้วก็ในจากเหตุการณ์นี้ครับ อยากฝากถึงทุกคนที่คิดที่จะทำในสิ่งนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบว่าเอ่ออาจจะเพิ่งเริ่มคิดเองหรือหรือว่า ยังไม่ได้กระทำเองอะไรก็แล้วแต่เลิกคิดเถอะครับ เราก็หยุดการกระทำหรือคนที่คนร้ายเองที่ทำในเหตุการณ์นี้ คุณหยุดกระทำนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงกับน้องผมเองหรือว่ากับทุกๆคน คุณไม่ควรทำกับใคร และไม่มีใครที่ควรโดนกระทำสิ่งนี้ด้วยซ้ำขอให้สิ่งนี้เป็นบทเรียนสุดท้าย เป็นครั้งสุดท้าย เป็นผลกระทบสุดท้ายที่เจอ คุณไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ได้กระทบจิตใจแค่เพียงนักแสดงคนหนึ่งน้องคนหนึ่งความฝันของเขา พ่อแม่เขาคนรักเขาทุกๆคน ทุกคนแบบมันผลกระทบไปหมดนะครับแล้วทุกคนก็คือรู้สึกแย่กันไปหมด ซึ่งสิ่งที่คุณทำมันแย่มากนะครับ ถ้าคุณรู้ตัวว่าสิ่งที่คุณทำผิดออกมารับโทษเลยครับ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วอะนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วย ครับ
ที่มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็อย่างที่เซนบอกไปครับว่าการคุกคามเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลยนะครับผมในส่วนของ การดูแลศิลปินนะครับเราจะมีการเข้มงวดขึ้นนะครับก็อยากให้แฟนคลับทุกท่านหรือทุกกลุ่มหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะไรเงี้ยครับถ้าเมื่อได้เห็นมาตรการจากทางต้นสังกัดทางค่ายที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดโปรดเข้าใจเราสักนิดนึงนะฮะว่าการเข้มงวดเพื่อปกป้องศิลปินจริงๆครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ